บริษัทของแฟนผมเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผมก็เอาหุ้นมูลค่าหลายสิบล้าน ไปให้ชู้รักของเธอทั้งหมด เพื่อนร่วมงานต่างตกใจจนพูดไม่ออก คิดว่าผมคงบ้าไปแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้หรอกว่า คนที่บ้าจริงๆคือการตัดสินใจของเธอต่างหาก ตอนที่หลิวหรูเยี่ยนประกาศต่อหน้าทุกคนว่าโจมู่ เฉินได้เป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ ทั้งงานก็มีเสียงปรบมือดังสนั่น ผมยืนนิ่งอึ้งอยู่กับที่ สมองที่ทำงานล่วงเวลามาหลายวันมันมึนเบลอไปหมด เผลอคิดไปว่าตัวเองคงหูฝาดไป พวกเธอรีบดูสีหน้าของลู่จิงชวนสิตลกชะมัด อยู่ข้างกายท่านประธานมาตั้งนาน ก็ได้หุ้นไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เอง โจมู่เฉินเพิ่งทำงานมาได้ไม่เท่าไหร่กลับได้ไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมปกติลู่จิงชวนยังชอบหาเรื่องโจมู่เฉิน ว่าทำงานมีปัญหา ตอนนี้ดูเขาทำตัวสิเหมือนตัวตลกไม่มีผิด เพื่อนร่วมงานหัวเราะเยาะผมเสียงดัง ผมรู้ว่าพวกเขาตั้งใจพูดให้ผมได้ยิน อยากจะเอาใจโจมู่เฉินด้วยการกดผมให้ต่ำลง ถึงยังไงถ้าหลิวหรูเยี่ยนได้ยินก็คงไม่ห้ามอยู่แล้ว โจมู่เฉินยกมุมปากใส่ผมอย่างผู้ชนะ แต่น้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความน้อยใจพี่จิ่งชวน ทำไมพี่ไม่ปรบมือล่ะครับ หรือว่าไม่พอใจที่ผมได้หุ้นของบริษัท มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ว่าตามอาวุโสแล้วก็น่าจะเป็นของพี่มากกว่า พูดจบเขาก็ค่อยๆยื่นสัญญามาทางผม หลิวหรูเยี่ยนทำท่าเหมือนกลัวว่าผมจะรับมันไว้ รีบคว้าสัญญากลับไปทันที แล้วยัดกลับคืนใส่มือเขา ด้วยสีหน้าที่ทั้งจนใจและเอ็นดู มู่เฉิน นายใจดีเกินไปแล้ว แต่บริษัทเราดูที่ความสามารถ ไม่ใช่ประสบการณ์ทำงาน พูดจบเธอก็เหลือบมองผมอย่างเย็นชา นายก็อย่าหาเรื่องหน่อยเลย ก่อนหน้านี้นายทำงานผิดพลาดร้ายแรง ทำบริษัทเสียหายไปเป็นล้าน การที่ไม่ลงโทษไล่ออกก็ถือว่าปราณีมากแล้ว นายมีสิทธิ์อะไรมาเอาหุ้น เมื่อเห็นทั้งสองคนเล่นละครตบตากัน ผมก็ได้แต่รู้สึกขำ ความผิดพลาดครั้งก่อนเป็นฝีมือของโจมู่เฉิน แต่เพราะเขากลัวโดนตำหนิ เลยโยนความผิดมาให้ผม ผมเอาหลักฐานไปพยายามอธิบายให้หลิวหรูเยี่ยนฟัง แต่จนถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่เชื่อ แต่ผมชินแล้วล่ะ หลายปีมานี้ความสามารถในการทำงานของโจมู่เฉินก็งั้น หาหะ แต่กลับใช้สมองไปกับการหาเรื่องผมซะเยอะ เขาเพิ่งเรียนจบได้ไม่นาน พูดจาไพเราะ หลายคนจึงถูกเขาซื้อใจไป แม้แต่หลิวหรูเยี่ยนก็ยังคิดว่าเขาเป็นคนซื่อ หาหะ ดังนั้นทุกครั้งที่ผมมีปัญหากับเขา หลิวหรูเยียนก็จะคิดว่าเป็นความผิดของผมเสมอ ด้วยเหตุนี้เพื่อนร่วมงานจึงยิ่งไม่เคารพผม โจมู่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงน้อยใจ แต่ผมกลัวพี่จิงชวนจะไม่พอใจนี่ครับ พูดไปเขาก็ขยับเข้าไปใกล้หลิวหรูเยี่ยน หน้าแทบจะซบลงบนไหล่ของเธอ ท่าทางสนิทสนมกันมาก แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับไม่ห้าม เธอจ้องหน้าผมแล้วพูดว่าลู่จิงชวน นายทำหน้าบึ้งให้ใครดู เรื่องการโอนหุ้นครั้งนี้ฉันไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว นายอย่ามาทำตัวมีปัญหาที่นี่ ทำให้ทุกคนไม่พอใจไปด้วย ถ้าทนดูไม่ได้ก็ออกไปซะสิ ทุกคนได้ยินก็พากันเห็นด้วย ผมรู้ว่าที่หลิวหรูเยี่ยนพูดเป็นเพราะอารมณ์เสีย ผมอดที่จะหัวเราะไม่ได้ นักลงทุนก็เป็นผมที่ดื่มจนอ้วกเป็นเลือดเพื่อดึงตัวมา แผนงานก็เป็นผมที่อดนอนแก้ทั้งคืนอยู่ที่บ้าน ครั้งนี้ที่บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ ก็เป็นเพราะผมแต่ตอนนี้กลับจะเขี่ยผมทิ้ง แค่คำพูดประโยคเดียวก็คิดจะชิงผลงานทั้งหมดของผมไป ผมหยิบกระเป๋าแล้วเดินเข้าไปสองก้าว โจมู่เฉินนึกว่าผมจะลงมือ ตกใจจนต้องหลบไปอยู่ข้างหลังหลิวหรูเยี่ยน หลิวหรูเยี่ยนกางแขนออกทันที เพื่อปกป้องเขาไว้อย่างแน่นหนา มองมาที่ผมด้วยสายตาระแวดระวังลู่จิ่งชวน นายจะทำอะไร ผมยื่นหุ้นในกระเป๋าไปตรงหน้าเธอ แค่รู้สึกว่าเขาทำงานหนักขนาดนี้ หุ้นที่เธอให้มันน้อยเกินไป เอาของผมให้เขาไปด้วยแล้วกัน หวังว่าเขาจะพยายามให้มากขึ้นอีกนะ โจมู่เฉินจ้องมองหุ้นฉบับนั้น ตาของเขาเป็นประกาย แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับมองผมอย่างไม่พอใจ ไม่ได้พูดอะไรแต่ข้างล่างเวทีกลับมีเสียงฮือฮา พวกเขารู้ดีว่าผมอยู่บริษัทนี้มาหลายปี ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งก็ลำบากมาด้วยกันจนถึงตอนนี้ ผมคนเดียวทำงานเท่ากับสิบคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนหรืองานจิปาถะของบริษัท ล้วนเป็นผมที่รับผิดชอบคนเดียว ตอนนี้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว มูลค่าหุ้นก็สูงขึ้นตามไปด้วย แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบจะถึง สิบล้านแล้ว ก่อนหน้านี้ทุกคนต่างเดากันว่าผมจะเจรจากับหลิวหรูเยี่ยน เพื่อของเงื่อนไขและหุ้นเพิ่มได้อย่างไร ไม่มีใครคิดเลยว่าผมจะยอมสละมันไป แต่พวกเขาไม่รู้หรอกว่า ผมคือคู่หมั้นของหลิวหรูเยี่ยน หลิวหรูเยี่ยนไม่ต้องการให้คนอื่นชี้นิ้วนินทา ดังนั้นความสัมพันธ์ของเราจึงไม่เคยถูกเปิดเผย ต่อมาหลังจากที่โจมู่เฉินปรากฏตัวขึ้น ผมก็เริ่มหวาดกลัว อยากให้เธอยอมรับในสถานะของผม ทนการรบเร้าของผมไม่ไหว ในที่สุดเธอก็ยอมตกลงว่าจะประกาศในวันที่บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ เมื่อคืนผมตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน แต่ใครจะรู้ว่าพอถึงเวลาประกาศในวันนี้ โจมู่เฉินกลับขึ้นไปบนเวทีก่อนผม แล้วโอบเอวเธอไว้ เธอไม่มีทีท่าว่าจะปฏิเสธเลยแม้แต่น้อย ทุกคนต่างเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน แต่สีหน้าของเธอกลับเรียบเฉย จนถึงตอนนี้ผมถึงได้เข้าใจ เธอไม่ได้ไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ แต่เธอไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ของเราต่างหาก เธอยังคงเงียบ แต่ผมไม่ได้สนใจ ผมหันหลังเดินจากไป เพิ่งเดินไปได้สองก้าว ก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ข้อมือ หันกลับไปเห็นว่าเป็นหลิวหรูเยียนก็ค่อนข้างประหลาดใจ ไม่คิดว่าเธอจะรั้งผมไว้ ปกติเธอจะปล่อยให้ผมจากไปเสมอ เพราะยังไงผมก็รักเธอ เดี๋ยวย่อมกลับไปขอโทษเธออยู่ดี แต่ไม่นานผมก็เข้าใจเหตุผล เธอเม้มปากเล็กน้อย ลู่จิ่งชวนนายใช้อารมณ์มากเกินไปแล้ว ไม่สุขุมเป็นผู้ใหญ่เหมือนมู่เฉินเลย ตอนแรกฉันก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรนาย แต่การกระทำของนายในวันนี้ทำให้ฉันไม่พอใจมาก หุ้นพวกนี้ฉันจำเป็นต้องมอบให้มู่เฉิน ผมอดที่จะหัวเราะไม่ได้ เธอใส่ร้ายผม เพื่อหาเหตุผลที่ชอบธรรมในการเอาหุ้นไปให้โจมู่เฉิน ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงจะเถียงกับเธอ แต่ตอนนี้อารมณ์ของผมกลับสงบนิ่งมาก ผมตอบไปแค่ อ้อ หลิวหรูเยี่ยนเตรียมใจไว้แล้วว่าผมจะโกรธ พอได้ยินคำตอบก็ถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะ กำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ตอนนั้นเองก็มีเพื่อนร่วมงานถือแชมเปญอยู่ข้างล่างเวที ตะโกนว่าจะฉลองกัน หลิวหรูเยี่ยนเหลือบมองผมแวบหนึ่ง สุดท้ายก็หยิบสัญญาแล้วหันหลังกลับไป ผมมองแผ่นหลังของเธอที่เดินไปยังโจมู่เฉิน และเบนสายตาหนี เดินตรงออกจากห้องจัดเลี้ยงไปหลังจากออกมา ผมก็โทรออกไปสายหนึ่งพ่อครับ ผมจะทำตามที่พ่อบอก กลับไปรับช่วงต่อบริษัทที่บ้าน พ่อของผมมีบริษัทในเครือกว่าร้อยแห่ง ติดอันดับท็อปยี่สิบของฟอร์บ ผมเป็นลูกคนรวยเต็มขั้น แต่ตอนที่เพิ่งรู้จักหลิวหรูเยี่ยน ผมได้ยินเธอเล่าว่า ตอนเด็กพ่อของเธอถูกลูกคนรวยคนหนึ่งขับรถชน แล้วหนีไป ทำให้ช่วยชีวิตไว้ไม่ทันจนเสียชีวิต แต่ลูกคนรวยคนนั้นกลับรอดพ้นจากความผิดเพราะอำนาจเงิน ถูกขังอยู่ไม่กี่วันก็ถูกปล่อยตัวออกมา ด้วยเหตุนี้หลิวหรูเยี่ยนจึงเกลียดคนรวยเป็นพิเศษ เพื่อที่จะได้อยู่กับเธอ ผมจึงปิดบังตัวตนของตัวเอง ปฏิเสธการจัดการของครอบครัว และมายังเมืองนี้เพื่อพึ่งพากันและกันกับหลิวหรูเยี่ยน เอาเงินเก็บทั้งหมดมาช่วยเธอสร้างบริษัท จนกระทั่งเมื่อวาน ผมยังคงคิดอย่างใสซื่อว่า ในที่สุดผมกับหลิวหรูเยียนก็ได้ลงเอยกัน แต่เพิ่งจะมารู้ตอนนี้เองว่าผมแพ้ไม่เป็นท่า หลังจากวางสาย ผมก็กลับมาที่ห้องเช่าของผมกับหลิวหรูเยี่ยน ภายในห้องถูกตกแต่งไว้อย่างอบอุ่นโรแมนติก บนพื้นมีเทียนรูปหัวใจวางอยู่ ตรงกลางเป็นช่อดอกกุหลาบ สีน้ำเงินสดใสช่อใหญ่ ในช่อกุหลาบมีแหวนเพชรที่สวยงามวงหนึ่งซ่อนอยู่ ข้างๆยังมีโฉนดวิลล่าสุดหรู ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจจะมอบให้หลิวหรูเยี่ยน ผม คิดถึงปฏิกิริยาของหลิวหรูเยี่ยนเมื่อได้เห็นของพวกนี้นับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่คิดเลยว่าหลิวหรูเยี่ยนจะไม่มีโอกาสได้เห็นมัน ผม โยนของทั้งหมดทิ้งไป จากนั้นก็จองตั๋วเครื่องบินสำหรับคืนพรุ่งนี้ ผมต้องการเวลาหนึ่งวัน เพื่อจัดการเรื่องงาน ติ้งต่องเสียงมือถือดังขึ้น ผมเปิดดูข้อความ พบว่าเป็นวิดีโอที่โจมู่เฉินส่งมา ในภาพ โจมู่เฉินอุ้มหลิวหรูเยี่ยนในอ้อมแขนในท่าเจ้าหญิง ใบหน้าของหลิวหรูเยียนแดงก่ำ เธอกอดคอเขาไว้แน่น ซบหน้าลงกับอกของเขา ท่าทางสนิทสนมราวกับเป็นคู่รักกัน เพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆก็ปรบมือเชียร์ บอกให้ทั้งคู่จูบกันอีกที วิดีโอถูกยกเลิกการส่งอย่างรวดเร็ว โจมู่เฉินส่งข้อความมาว่า ขอโทษ ครับส่งผิดผมไม่เชื่อหรอก ผมรู้ดีว่านี่เป็นความตั้งใจของโจมู่เฉิน หลายปีมานี้เขาใช้วิธีแบบนี้มาไม่น้อย ตามปกติแล้ว ผมมักจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วไปหาหลิวหรูเยี่ยนเพื่อถามความจริง แล้วก็จะโดนเธอดุกลับมา นายจะอ่อนไหวเกินไปหน่อยไหม เอาเวลาไปตั้งใจทำงานดีกว่าไหม ตอนแรกผมก็คิดว่าตัวเองคิดมากไป แต่มีวันหนึ่งที่เธอป่วย แล้วละเมอเรียกชื่อโจมู่เฉินออกมา ผมถึงได้รู้ว่าใจของเธอเอ็นเอียงไปทางโจมู่เฉินแล้ว ในใจผมไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ บล็อกและลบโจมู่เฉินทิ้งโดยไม่ลังเล แต่ทว่าในไม่ช้า ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากหลิวหรูเยี่ยน ลู่จิ่งชวนนายลบโจมู่เฉินเหรอ ทันทีที่รับสายเธอก็ถามผมด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย ว่าเมื่อกี้โจมู่เฉินทำอะไรกับผม ผมชินแล้ว ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยอืมนายลบเขาทำไม ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานของนายนะ ทำแบบนี้แล้วต่อไปเขาจะทำงานได้ยังไง เขานึกว่าตัวเองทำอะไรผิด ตอนนี้กำลังโทษตัวเองแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย นายรีบแอดเขากลับไป แล้วก็ขอโทษเขาซะ ผมไม่โกรธแต่กลับขำ คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้เขาส่งอะไรมา ปลายสายเงียบไปสองสามวินาที คงเป็นเพราะหลิวหรูเยี่ยนกำลังสอบถามสถานการณ์ ไม่นานก็มีเสียงที่ไม่สบอารมณ์ของเธอดังมา ก็แค่ส่งรูปผิดรูปเดียวไม่ใช่เหรอ จะเป็นเรื่องใหญ่อะไรนักหนา แน่นอนว่าขอแค่เป็นเรื่องที่โจมู่เฉินทำผิด หลิวหรูเยียนก็จะเข้าข้างเขาเสมอ ผมแค่เสียงเย็นชามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนักหรอก ก็แค่ส่งรูปผิดแต่ทำเสียหายไปหลายล้านเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้โจมู่เฉินเอาราคาประมูลไปส่ง ให้กับคู่ค้าโดยคิดว่าเป็นใบเสนอราคา คู่ค้าหลายรายขอเลิกสัญญา บางรายก็ใช้ราคามาข่มขู่ เพียงไม่กี่วัน หยาดเหงื่อแรงกายมูลค่าหลายล้านก็สูญเปล่า แต่หลิวหรูเยียนกลับไม่ใส่ใจ เห็นได้ชัดว่าเธอก็คงนึกถึงเรื่องครั้งนั้น เงียบไปหลายนาที พี่หรูเยี่ยนลู่จิ่งชวนคงยังโกรธ เรื่องที่พี่ยกหุ้นให้ผมวันนี้แน่เลย งั้นให้ผมไปขอโทษเขา ดีกว่านะครับ มีเสียงแหบพร่าของโจมู่เฉินดังมาจากปลายสาย หลิวหรูเยี่ยนปลอบเขาเบาๆไม่ต้องหรอก ไม่ใช่ความผิดของนายซะหน่อย ปล่อยให้เขาสงบสติอารมณ์ไปคนเดียวก่อนเถอะ แล้วก็วางสายไป เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ หลังจากทะเลาะกัน เธอมักจะใช้ข้ออ้างว่าให้ผมสงบสติอารมณ์ และไปอยู่เป็นเพื่อนโจมู่เฉิน แต่ตอนนี้ผมกลับไม่รู้สึกโกรธเลย ทำได้เพียงสงบนิ่ง เขียนจดหมายลาออกฉบับหนึ่ง ส่งไปยังอีเมลของฝ่ายบุคคล ทันทีที่ส่งเสร็จ ผมก็รู้สึกโล่งไปทั้งตัว ตอนที่ผมกำลังหลับสนิทตอนกลางดึก ก็ได้รับโทรศัพท์จากหลิวหรูเยี่ยนอีกครั้งมารับฉันหน่อย ยังอยู่ที่โรงแรมเดิม ปลายสายดูเหมือนจะคึกคักมากถ้าเป็น เมื่อก่อนผมคงรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปรับเธอแล้ว แต่ตอนนี้ผมกลับหาวอร์ด เสียงฟังดูเกียจคร้าน เรียกแท็กซี่สิแถวนั้นมีรถเยอะแยะ น้ำเสียงของหลิวหรูเยี่ยนฟังดูประหลาดใจ นายหลับแล้วเหรอ เมื่อก่อนทุกครั้งที่หลิวหรูเยี่ยนออกไปสังสรรค์ข้างนอก ผมจะเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอจนนอนไม่หลับ แต่คืนนี้ผมกลับหลับสนิทเป็นพิเศษ แม้แต่การรับสายนี้ ก็ยังรู้สึกว่ามันรบกวนการพักผ่อนของผม หลิวหรูเยียนไม่ได้พูดอะไร หลังจากวางสายไปครึ่งชั่วโมงเธอก็กลับมาถึงบ้าน ผมกำลังเข้าห้องน้ำพอดี ตอนออกมาก็สบตากับเธอ ตื่นพอดีเลย ไปทำบะหมี่ให้หน่อยสิ หิวแล้วเธอบอกเสียงเรียบ ผมรู้ว่าเธอกำลังหาทางคืนดีกับผม ทุกครั้งที่งอนกัน เธอจะแสดงความอ่อนแอออกมา เพื่อจะได้มีช่องทางสื่อสารกับผม และขจัดความบาดหมาง แต่นั่นเป็นเพราะผมรักเธอ เมื่อความรักนั้นหมดสิ้นไป ผมก็มีแต่จะรู้สึกว่ามันน่ารำคาญ ไปทำเองสิ ถ้าทำไม่เป็นก็สั่งเดลิเวอรี่เอา ผมพูดเสียงเรียบแล้วเดินไปทางห้องนอน หลิวหรูเยี่ยนเดินไปที่หน้าประตูห้องผมก่อน ขวางทางผมไว้ ผมได้กลิ่นน้ำหอมผู้ชายของโจมู่เฉิน บนตัวเธอ ลู่จิงชวนนายยังโกรธอยู่อีกเหรอ ฉันอธิบายไปแล้วไง ว่าที่ทำไปก็เพื่อบริษัท อย่าคิดว่าบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วจะสบาย หลังจากนี้ยิ่งต้องดูแลให้ดี โจมู่เฉินอาจจะยังไม่เก่งมาก แต่เขามี connection เยอะแล้วก็เก่งเรื่องธุรกิจ แถมที่บ้านเขาก็ทำธุรกิจด้วย ต่อไปอาจจะต้องติดต่อกันอีกก็ได้ ที่ฉันทำไปวันนี้ ก็เพื่อบริษัททั้งนั้นที่ให้หุ้นเขาไป ก็เพื่อที่จะมัดใจเขาไว้ ผมไม่คิดเลยว่าวันนี้เธอจะอธิบายให้ผมฟัง แต่ผมไม่รู้ว่าเธอเชื่อคำพูดตัวเองไหม แต่ผมไม่เชื่อ ผมขี้เกียจจะพูดอะไรกับเธออีก จึงตอบไปเรียบๆว่าอืมแล้วก็เข้าห้องไป หลิวหรูเยี่ยนเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ถูกผมปิดประตูใส่หน้า การกระทำนี้เหมือนจะทำให้เธอโกรธจริง หาหะ เธอเตะประตูอย่างแรง ดี ลู่จิงชวนอยากทำอะไรก็ทำไป อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันเช้าวันต่อมา ผมเดินออกจากห้องนอน ก็เห็นหลิวหรูเยียนนั่งอยู่บนโซฟา กำลังจัดชุดสูทใหม่เอี่ยมอย่างตั้งใจ พอเห็นผมออกมา เธอก็รีบวิ่งเข้ามา ยื่นสูทตัวนั้นให้ผมและบังคับให้ผมเปลี่ยน ผมจำได้ ว่าสูทตัวนี้เป็นรุ่น limited ของชาแนล ไม่ใช่แค่ราคาแพง แต่ยังหายากมาก ในอินเทอร์เน็ตมีแต่คนบอกว่า นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงจะให้แฟน ผมเคยเปรยๆกับหลิวหรูเยี่ยน ว่าสูทตัวนี้สวยมาก หลังจากเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเดินออกมาจากห้องนอน ลำคอผมก็แห้งผาก กำลังจะพูดอะไรบางอย่างก็ได้ยินเธอพูดเยาะๆว่า นายกับโจมู่เฉินหุ่นพอๆกัน นายใส่แล้วพอดีเลย เขาใส่ก็คงจะพอดีเหมือนกัน รีบถอดออกเถอะ อย่าให้ยับละ ฉันอุตส่าห์หามาได้ พูดจบ เธอก็ลงมือถอดเสื้อนอกออกจากตัวผม ผมมองเธอ ที่พับสูทใส่กล่องของขวัญอย่างตั้งใจอีกครั้ง จากนั้นก็ถือของออกจากบ้านไปด้วยอารมณ์เบิกบาน ผมรู้ว่าเธอตั้งใจทำ เป็นการลงโทษผมเรื่องเมื่อวาน แต่ผมไม่ได้รู้สึกโกรธเลย แค่รู้สึกว่ามันไร้สาระ จากนั้น ผมก็รับโทรศัพท์อีกสายแล้วไปที่บริษัท เพื่อเตรียมทำเรื่องลาออก แต่ผลคือพอเพิ่งเดินเข้าประตูบริษัท ผมก็เห็นโจมู่เฉินนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานของผม ถูกห้อมล้อมราวกับเป็นศูนย์กลางของจักรวาล พอเห็นผมเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทันทีลู่จิ่งชวน ไปซื้อชานมไข่มุกมาเลี้ยงทุกคน ทำไมล่ะผมมองนาฬิกาผมก็ไม่ได้มาสาย คนนั้นยิ้มอย่างได้ใจเมื่อกี้ท่านประธานหลิวบอกว่า ใครมาถึงบริษัทคนสุดท้าย คนนั้นต้องเลี้ยงชานมไข่มุกทุกคน นายมาถึงคนสุดท้าย โอ้ยช่างเถอะ โจมู่เฉินลุกขึ้นยืน ตั้งใจจัดสูทบนตัว ผมจำได้ ว่านี่คือชุดที่ตอนเช้าหลิวหรูเยียนบอกว่าจะให้เขา จะให้ลู่จิ่งชวนไปวิ่งซื้อของได้ยังไงกัน เดี๋ยวผมไปเองดีกว่า พูดจบ เขาก็แกล้งพูดเสียงดังแต่ไม่ได้ขยับตัว และก็เป็นไปตามคาด ทันทีที่พูดจบหลิวหรูเยียนก็เดินออกมาจากออฟฟิศ พอเห็นสูทบนตัวโจมู่เฉิน สีหน้าของเธอก็ลังเลไปชั่วครู่ ก่อนจะกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว แกล้งจัดปกเสื้อให้เขา ยิ้มแล้วพูดว่านายใส่แล้วดูดีจริง หาหะ คนอื่นๆก็พากันส่งเสียงแซวหลิวหรูเยียนหน้าแดง แล้วรีบหันมามองผมแวบหนึ่ง เธอคงกลัวว่าผมจะหึงแล้วอาละวาดอีกสินะ งั้นเธอก็คงคิดมากไปแล้ว ตอนนี้ในใจผมเหมือนผืนน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้น การที่ผมไม่อาละวาดดูเหมือนหลิวหรูเยี่ยนก็ยังไม่พอใจ เธอพูดเสียงเย็นชาว่าเมื่อกี้ฉันบอกแล้ว ว่าคนที่มาถึงบริษัทคนสุดท้ายต้องไปซื้อชานม ไม่ไปแล้วจะยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ เพื่อนร่วมงานข้างๆรีบชี้มาที่ผมลู่จิ่งชวน มาคนสุดท้ายครับ หลิวหรูเยี่ยนรู้แต่แรกแล้วว่าเป็นผม เธอพูดอย่างเย็นชาไปสิ ถ้าไม่ไปฉันจะไล่นายออก ดูเหมือนว่าเธอยังไม่ได้รับจดหมายลาออกของผม เมื่อเห็นดังนั้นผมก็ไม่ปิดบังอีกต่อไป พูดตรงๆว่าวันนี้ผมมาเพื่อลาออก เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆต่างก็ประหลาดใจ มีเพื่อนร่วมงานที่สนิทกับผม อดไม่ได้ที่จะกระซิบเตือนผม ลู่จิ่งชวนเมื่อกี้ท่านประธานเพิ่งบอกเรื่องเงินเดือนใหม่กับทุกคน นายมาลาออกตอนนี้มันไม่ฉลาดเลยนะ แล้วนายไม่ได้ยินเหรอ ว่าเมื่อกี้ท่านประธานล้อเล่นกับนาย ผมพูดเสียงเรียบผมไม่ได้ล้อเล่น เมื่อวานผมยื่นใบลาออกให้ฝ่ายบุคคลแล้ว แววตาของโจมู่เฉินฉายแววดีใจ แต่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ก็สบเข้ากับสายตาที่ยากจะคาดเดาของหลิวหรูเยี่ยน จึงต้องกลืนคำพูดในปากกลับลงไป หลิวหรูเยี่ยนขมวดคิ้วแน่น มองผมด้วยสายตาซับซ้อน นายรู้ไหมว่าตอนนี้บริษัทสถานการณ์เป็นยังไง ถ้านายลาออกตอนนี้ นายรู้ไหมว่านายกำลังจะสูญเสียอะไรไป รู้สิ สิ่งที่สูญเสียไปคือความทุกข์และพันธนาการ โจมู่เฉินพูดอย่างน้อยใจลู่จิ่งชวน ผมรู้แล้วพี่คงยังเคืองเรื่องของผมอยู่ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นให้ผมไปเองดีกว่า เพราะยังไง พี่กับพี่หรูเยี่ยนก็ทำงานด้วยกันมาหลายปี การจากไปตอนนี้มันน่าเสียดายเกินไป พูดจบเขาก็เดินตรงไปที่ประตู แต่สายตากลับแอบมองหลิวหรูเยี่ยน รอให้หลิวหรูเยี่ยนรั้งเขาไว้ ผมเห็นแล้วยังขำ แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับทำเหมือนมองไม่เห็นแผนของเขา รีบดึงมือเขาไว้แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเอ็นดูว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย ใครจะไปก็ไม่ใช่คิวของนาย โจมู่เฉินฉายแววได้ใจ อาจจะเห็นว่าหลิวหรูเยี่ยนยังไม่ยอมปล่อย ปากก็พูดว่าไม่อยากให้ไป แต่ แต่ยังไงลู่จิ่งชวนก็อยู่บริษัทมานานแล้ว ช่างเถอะเดี๋ยวผมไปเกลี้ยกล่อมเขาเอง โจมู่เฉินเดินเข้ามาลู่จิ่งชวน นายลองคิดดูดีๆอีกทีเถอะ พวกเราทุกคนไม่อยากให้นายไปนะ เรื่องก่อนหน้านี้ก็แค่ล้อเล่น เพราะพวกเราทุกคนก็เห็นนายเป็นเพื่อนที่ดี พูดจบเขาก็ตบไหล่ผม แต่ในตอนที่ไม่มีใครสังเกต เขากลับบิดไหล่ผมอย่างแรง ความเจ็บแปลบแล่นเข้ามาทันที ผมแทบจะไม่ลังเล เตะเข้าไปที่กลางอกของเขาเต็มแรง โจมู่เฉินล้มลงกับพื้น กุมหน้าอกหายใจหอบ หลิวหรูเยี่ยนรีบวิ่งเข้าไปพยุงเขาขึ้นมา มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ตอนที่ผมดื่มเหล้าเพื่อรับรองลูกค้าจนกระเพาะอักเสบเลือดออก เธอยังไม่เคยเป็นห่วงผมขนาดนี้ หลิวหรูเยียนตบหน้าผมฉาดใหญ่ แล้วด่าผมเสียงดังลู่จิ่งชวนนายบ้าไปแล้วหรือไง มู่เฉินอุตส่าห์เกลี้ยกล่อมนายดี หาหะ แต่นายกลับยังจะลงมือกับเขา นี่มันรังแกเพื่อนร่วมงานนะพอดีกับที่ฝ่ายบุคคล เดินเข้ามา ดูเหมือนจะมาแจ้งหลิวหรูเยี่ยนเรื่องที่ผมลาออก หลิวหรูเยี่ยนพูดโดยไม่ลังเลให้เขาทำเรื่องไป ไล่มันออกไป หลังจากเซ็นอนุมัติใบลาออกของผม ดูเหมือนเธอยังไม่หายโมโห พูดต่อว่าตอนนี้บริษัทมีกำไรเดือนละหลายแสน มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะออกไปตอนนี้ มู่เฉินนายวางใจได้ อีกไม่กี่เดือนไม่ต้องพูดถึงบ้านกับรถ นายอยากได้อะไรก็ได้ทั้งนั้น คนอื่นๆก็เหมือนกัน เดือนหน้าใครทำผลงานได้ดีที่สุด ฉันจะให้บ้านหนึ่งหลังเลย โจมู่เฉินตาวาว เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆก็ตื่นเต้นพากันเห็นด้วย หลิวหรูเยี่ยนยิ่งหยิ่งผยองขึ้น แต่บางคนที่รังแกเพื่อนร่วมงานไม่เชื่อฟังคำสั่ง ต่อให้ตายฉันก็ไม่ให้เขากลับมา คนอื่นๆก็พากันด่าผมตาม เมื่อเห็นท่าทางเกือบจะบ้าคลั่งของพวกเขา ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้พูดออกไป ตอนเช้าพ่อโทรมาหาผม ผมถึงได้รู้ ว่านักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของบริษัทหลิวหรูเยี่ยนในช่วงสองปีนี้ ก็คือท่าน หลังจากรู้ว่าผมจะลาออกเพื่อกลับไปสืบทอดบริษัทที่บ้าน พ่อของผมก็ให้คนไปตรวจสอบบริษัทของหลิวหรูเยี่ยน ใหม่อย่างละเอียด และไม่พอใจกับผลลัพธ์อย่างมาก และตัดสินใจแล้วว่าจะใช้เหตุผลที่อีกฝ่ายผิดสัญญา เพื่อถอนทุนผมรู้ดี ว่าพ่อของผม มีอิทธิพลแค่ไหนในวงการลงทุน หากถอนทุนเมื่อไหร่ อย่าว่าแต่จะซื้อบ้านซื้อรถได้ไหม บริษัทจะอยู่รอดถึงเดือนหน้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย พอเห็นผมอ้ำอ้ำอึ้ง หาหะ หลิวหรูเยี่ยนกลับคิดว่าผมเสียใจ ชายตามองผมอย่างรังเกียจ พูดเสียงเย็นชาบางคน ตอนนี้ถ้าไปขอโทษมู่เฉินยังทันนะ ไม่อย่างนั้นเขาพูดไม่ทันจบ ฝ่ายการเงินก็รีบวิ่งเข้ามา พูดอย่างร้อนรนไม่ดีแล้วค่ะท่านประธานหลิว นักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของเราเพิ่งส่งข้อความมา บอกว่าพบว่าสถานะทางการเงินของเรามีปัญหาอย่างรุนแรง มีพฤติกรรมต้องสงสัยว่าหลอกลวงการลงทุน ไม่ใช่แค่จะถอนทุน แต่ยังจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการผิดสัญญาถึงสาม เท่า คนที่เมื่อกี้ยังคุยกันอย่างคึกคักต่างมองหน้ากันไปมา หลิวหรูเยียนก็ตกตะลึงไปเช่นกันไม่ทันที่ ทุกคนจะทันได้ตั้งตัว โจมู่เฉินกลับหัวเราะออกมา พูดอย่างไม่ใส่ใจว่าพูดเล่นอะไรกัน บริษัทเราเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ การเงินจะมีปัญหาอะไรได้ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ หาหะ หลิวหรูเยี่ยนราวกับได้ยาใจ ถอนหายใจอย่างโล่งงอก ขมวดคิ้วแล้วพูดกับฝ่ายการเงินว่า เรื่องแบบนี้ต่อไปตรวจสอบให้ดีก่อนค่อยมาพูด อย่ามาปล่อยข่าวลือมั่วๆที่นี่ ทำให้ทุกคนตื่นตระหนก ไม่ใช่นะคะฝ่ายการเงินพยายามจะอธิบาย แต่หลิวหรูเยี่ยนกลับโบกมือไปมาพอแล้ว กลับไปได้แล้วโจมู่เฉินก็พูดเสริม เรื่องแบบนี้เธอไปคุยกับอีกฝ่ายให้เรียบร้อยก่อน อย่ามาตื่นตูมไปเองที่นี่ ถ้ามีครั้งหน้าอีกจะหักเงินเดือนนะ ฝ่ายการเงินแทบจะร้องไห้ เมื่อเห็นดังนั้น ผมก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นพวกคุณฟังเขาพูดให้จบก่อนดีกว่า โจมู่เฉินได้ยินก็มองอย่างดูถูก แล้วหัวเราะเยาะผมลู่จิ่งชวน ไม่นึกเลยนะว่านายจะออกจากบริษัทไปแล้ว แต่ยังจะห่วงเรื่องของบริษัทอีก หลิวหรูเยี่ยนดูเหมือนจะนึกถึงผมขึ้นมาได้ สีหน้าที่เพิ่งจะดีขึ้นก็เย็นชาลงในทันที กวาดตามองผมแล้วพูดเสียงเย็นชา นายยังจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไม ไม่ใช่ว่าจะลาออกแล้วเหรอ อย่าเลยหน้าหรูเยี่ยน อย่าพูดแบบนั้นสิ ไม่แน่ว่าลู่จิ่งชวนอาจจะเสียใจแล้วก็ได้ เธอลองให้โอกาสเขาอีกครั้งสิ หลิวหรูเยี่ยนทำหน้าหยิ่งโส นี่มันบริษัทนะ ไม่ใช่สนามเด็กเล่น รู้ว่าผิดแล้วก็จบเหรอ ต่อไปก็จะมีคนมาล้อเลียนมากขึ้นสิ ถึงตอนนั้นบริษัทวุ่นวายไปหมด แล้วฉันจะจัดการยังไง โจมู่เฉินเสนอว่า ไม่อย่างนั้นให้ลู่จิ่งชวนไปอยู่แผนกรักษาความปลอดภัยก่อน สักพักหนึ่ง ผ่านไปสักพักค่อยย้ายกลับมา ถือเป็นการขัดเกลาจิตใจเขาไปด้วย ฟังทั้งสองคนพูดรับส่งกัน ผมก็ได้แต่รู้สึกขำ ที่เมื่อกี้ผมเตือน ก็แค่คิดว่า ไหน หาหะ ก็เคยคบกับหลิวหรูเยี่ยนมาหลายปี ไม่อยากเห็นเธอต้องลำบากเกินไป อยากให้เธอเตรียมรับมือล่วงหน้า ในเมื่อเธอไม่ฟังคำเตือน ผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ผมหันหลังเตรียมจะจากไป ในตอนนั้นเอง ที่บริษัทก็เกิดความโกลาหลขึ้น กลุ่มคนห้อมล้อมชายวัยกลางคนในชุดสูทที่ดูภูมิฐานเดินเข้ามา ผมจำได้ ว่านี่คือทนายคนหนึ่งในเครือบริษัทสาขาของพ่อผม หลิวหรูเยี่ยนไม่รู้จัก แต่ก็ยังเดินเข้าไปอย่างสุภาพเพื่อจะสอบถามสถานการณ์ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้เอ่ยปาก ทนายก็หยิบเอกสารฉบับหนึ่งออกมา ยื่นให้หลิวหรูเยี่ยน และพูดอย่างเป็นทางการว่า นี่คือจดหมายจากทนายที่บริษัทมอบหมายให้ผมนำมาส่ง ศาลจะเปิดพิจารณาในอีกสามวัน หวังว่าจะไปให้ตรงเวลา หลิวหรูเยี่ยนรับจดหมายจากทนาย รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ หายไป ถ้าหากเมื่อกี้พวกเขายังพอจะหลอกตัวเองได้ แต่ตอนนี้มีทั้งเอกสารที่มีตราประทับ บวกกับชื่อบริษัทที่เป็นโจทก์ที่ทนายแจ้ง ก็แทบจะยืนยันได้แล้วว่าบริษัทถูกถอนทุนและฟ้องร้อง ทำไมกันบริษัทเราไม่มีปัญหานะ หลิวหรูเยี่ยนไม่ยอมแพ้ แทบจะคลุ้มคลั่งจับแขนทนายไว้ ผมยังไม่เคยเห็นเธอตื่นตระหนกขนาดนี้ เพราะเมื่อก่อนทุกครั้งที่เจอปัญหาใหญ่ หาหะ ก็จะมีผมคอยยืนอยู่ข้างหน้าเธอเสมอ ทนายสะบัดมือเธอออกอย่างเฉยเมย พูดอย่างสุภาพว่านี่คือการพิจารณาของบริษัท ผมแค่มาแจ้งเรื่องนี้ หวังว่าพวกคุณจะให้ความร่วมมือด้วยดี